นี่ไป สวัสดีครับเมื่อนี้เป็นวันอังคารที่27นะครับมิถุนายนนะครับ2566ครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจานนะครับเป็นตลาดน้อยๆนะครับเอามีงัวตัวใดก็จะพาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อมื้อนี้เอาตัวใกล้ๆสวัสดียายบัน
ครับครับสวัสดีครับ
ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวเดียวนี่สวยๆนี่เนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
30,000ครับเปิดไว้
30,000ถ้วนๆเลยสูงเท่าไหร่ก็ครับ
ครับ สูง140พุ่นละครับ
140ได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ไอ้ลูกตัวหนึ่งแล้วครับ
ได้ลูกตัวเดียวเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิ
สอง มันไม่ตำนี้
บ่มีตำหนิเลย
ลูกสองอยู่ในท้องละ
ไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนิแข้งขาดี
ครับ
ขาทุกขาถอนบ่ได้
นี่
เงา
ยาวดีครับพวกเรา
เงาดีเบิ่งเอาตีเรียบดี
เล็บดี
เอานี่
หูดี หน้าโหนกดี
หนานก ขอบหูดำๆเอา
ครบชุดเครื่องมัน
คอดำๆได้เครื่องได้เครื่อง
คอดำเข่าดำหูปลายหูดำ ได้ครบเบิด
แดงโบดแดงโบด
ครับ
เอาแดงโบด30,000เนาะ
ครับ
30,000เอาแม่ลูกเดียวนะครับเด้อแม่ลูกเดียว เอาหางยาวหางลามอยู่
ครับครับครับ
เอา140ถือว่าสูงเนาะยายบ้านเนาะ
ครับสูงแล้วครับ
30,000ถ้วน
ครับอยากได้
รอดได้รอดได้
ครับต่อได้ครับ
รอดได้เด้อเอาแม่ลูกเดียว เอา30,000เนาะ
ครับครับครับ
เอาสวยๆเลยโค้งสร้างใหญ่140ถือว่าใหญ่เด้อแม่ลูกเดียวเด้อ
ครับ
เอาส่วนเรื่องอื่นให้มาโทษถามยายบันรายละเอียดเด้อครับเด้อเอา เบอร์โทรครับ
086
086
220
220
8269
8269นะครับเอายายบันจากอำเภอ
พยาบาลพยาบาล ผู้พาน
ภูพานจังหวัดสกลนคร
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ นี่นะ ยายการบ่นี่บ่ อ๋อ ของยายการนะ
ครับผมหัวแม่ลูกเดียวเนี่ย
แม่ลูกเดียว
ครับผม
แยกไปแล้วเนาะ
ครับแยกไปแล้ว
เปิดเท่าไรล่ะครับยายการ
เปิดไว้27,000ครับ
27,000ถูกๆสูงเท่าไรครับ
สูง140บวกครับ
140บวกยาวๆนี่เนาะ
ครับผม
ทั้งใต้ก็ดีเนาะ
ดีครับ
แข้งขาดี
แข้งขาไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาทกถอนบ่ได้
รับประกันคุณภาพ
รับบ่ได้รับประกันคุณภาพ ราคาถูกๆ27,000สีแดงๆเอาเดี๋ยวเบิ่งให้ ชึบ
สดดี
สดดีเนาะลูกเดียวยังสดหางยาวหางลำ ยางให้เบิ่งแล้วบ่มีตำหนิดอกขาโทก็ถอนบ่ได้เอาทั้งใต้เบิ่งเอาเด้อ
ท้องไว้นี่ข้างเยอะ
ฮะ
มีทุนหน่อยไปท้องไว้ข้างเยอะ
เป็นแต่เรียกนะครับเด้อ สำหรับคนต้นทุนน้อย27,000นี่ เชื่องเชื่องเลยนี่หูสั้นๆนี่เนาะ
ขาลูกมันออกมันกำลังสิอ้วน
เดี๋ยวเด้อ เขาคลิปผมออกอะไรซุปนั้นบอก เอา27,000เนาะ
ครับผม
รับประกันจำนี้
รับประกันตำหนิ
ไปส่งให้จังไดวะครับ
ใต้100 โลลงมาในส่งฟรีครับ
100 โลส่งฟรีเนาะ
ครับผม
27,000ได้ครับเด้อเอา สวยๆแม่ลูกเดียวเด้อ
ครับ
ชิบเอาเบอร์โทรครับ
061ครับ
061
3730
3730
487ครับ
487เนาะครับเนาะ เอาเป็นตะซื้อนะครับเด้อ27,000หางยาวดีหางรามดีครับโค้งสร้างดี140เด้อ เอาพ่อใหญ่กั้น อำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ อ้าว ขอบคุณหลายๆครับ
เอาโอเคตกลงกัน
ทางพี่ของผู้ใดเนาะใหญ่ๆ
ของพ่อใหญ่ตุ้ยบอกพัดซี่ครับ
พ่อใหญ่ตุ๋ย
ให้100กูให้ซื้อเสียหุ่นท้ายนะ
ใช่
ลืมบอกให้ท้ายเสียแล้วคู่นี้ แล้วก็แม่ใหญ่นั่นไทยกี้
เอาเป็นตัว
ไทยกี้จะได้ท้ายเลยท้ายเลย
เป็นตัวก่อน
เอาเป็นตัวละ10
สอง
ตัวละเอาตัวละ14ซะมันจังแถบจะฆ่าเขาต่อ
โอ้ 14บ่นี่
ตัวละ14 14
ได้ลูกมาตัวหนึ่งบ่หรือแม่นั่ง
ไม่ว่ามันได้ลูกแพงแล้วว่าแม่ห้าง
<laughs> แม่ห้างเนาะ
ได้ลูก
ประมาณจักสอง
หนึ่งลูกสองกันละ
ลูกสองตัวเนาะ14,000
14,000ตัวนั้นก็ 4 ตัวนี้ก็ 14,000ตัวนี้ก็14,000
120 120 ถูก 120ได้เนาะนี่เนาะ
ได้
120แข้งขาบ่มีตำนี้
บ่มี
ไม่มีตำหนิเลย14,000นะครับเด้อ14,000ตัวนั้นก็14,000ต่อเป็นคู่นี่เท่าไหร่ก็25
ทายกัน ขันเอาเป็นคู่2 5 แต่ว่าขันเอาแต่ละตัว14
อ๋อ โอ้นี่14นะครับเด้อนี่14สูง120เอา ลูกสองคือกันแล้วนี่เอา แยกไปแล้วได้สองลูกเด้อ ชึบ สูง 120 แข้งขาบ่มีอะไรเหมือนกัน
ได้การเลย บ่มีหยังประกันเบิด
14,000 14,000 14,000ถ้าเอาสองนี่25,000 ตัวนี้ก็ 14,000ตัวนี้ก็ 14,000
25,000ขันเอาสอง ขันเอาตัวเดียว 14
ถ้าเอาสองตัวนี่ถูกอีก
ถูกอีก
25ได้ครับเด้อเอาสองตัวไปเลยเอาไปตัวเรียกนี่ครับ
25 ทายแม่ใหญ่นั่น
บาทนี้แม่ใหญ่นี่บาทนี้
40 45
45ลูกตัวเมียนะครับ45ลูกตัวเมีย ลูกที่สองเนาะ
45ทายเลยสองตัวนั่น
ลู กที่สองเนาะ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองตัวเมียนะครับเด้อเอา
กันเอาแต่ลูกมันกัดสาว
โอ้ถ้าเอาแต่ลูกนี่เศร้าหนึ่ง
แม่มันนั่น27,000เอาแต่แม่ก็ได้27,000
ถ้าเอาแต่แม่นี่2 เกตนะครับถ้าลูกก็20,000แต่ว่าถ้าเอาเป็นคู่45 แม่ก็สูงร้อยเท่าไรคว
45 ทายแต่ละตัวกันเอาแต่แม่มัน27
ามสูงของแม่เท่าไรความสูงของแม่หูยาวๆ
โอ้มัน 150
150แข้งขาบ่มีแต่นี้เลย
บ่มีประกัน
เอาใหญ่ดีโค้งสร้างใหญ่ เสือบ เบือเรื่องได้ทั้งใจดีเนาะ
ดี
ขาโถขาถอนรับประกันให้เลยโค้งสร้างใหญ่เด้อ
ไทยดำพวกจะไปเด้อไปหาล้วงไม่กินกัน
นะ ถ้าสมมติว่า เอาแต่แม่นี่สอง
เอาแต่แม่ก็ได้แต่ลูกก็ได้
27นะครับเด้อเอาแต่แม่นี่เอาหางยาวๆนี่แหละนี่นะแม่เอาแต่แม่นี่27ใหญ่ๆแหละครับเด้อโค้งสร้างดีๆเอาบ่มีตำหนิหยังเด้อครับนี่อ่างท้องลึกๆบือลึกได้ ซี่โครงก็ดีอยู่ครับเด้อเอา27ครับ นี่นะครับเด้อได้ลูกมา2ตัว นี่นะครับนี่ตัวที่2คือยืน นี่ยืนเฮี้ยงเพิ่นอยู่นี่นะครับเด้อ เอาถ้าเอาตัวลูกนี่20,000นะครับเด้อเอาเป็นตัวเมียเด้อนี่เด้อ20,000เชื่องเชื่องครับนี่เชื่อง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  เชื่องเชื่องนี่ ลูก
ล้น
ก็ที่ 120 ขึ้น
เปลี่ยนกันมาล้นอีแม่ดำกับแม่ดำตนกันเลย
120ขึ้นนะครับเด้อนี่120ขึ้น20,000เอาแต่ลูกเด้อครับบ่มีตำหนิหยังแดงๆบัดนี้จะเอาทั้งแม่ทั้งลูก45,000นะครับ45,000เอาเป็นคู่ก็ดีถูกลงอีกเด้อเอา45,000
มาผีแล้วเหรอบอก
ตัวใดอีกครับบัดนี้
ท้ายตัวนี้
ไทยหน่อยไทยแลนด์
14
ไทยแลนด์แม่ลูกนี่
14,000
ลูกตัวผู้เนาะ ลูกผู้นะครับ ลูกสองลูกหยังเพิ่นแล้วนี่ลูกสามแล้ว
สองแล้วล่ะสามแล้วล่ะอันอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาขายแล้วบ่ไอ้
ลูกสาม เอา โอ้คือลุยครับแต่ว่า
แล้ว
14,000
14,000
14,000ลูกตัวผู้นะครับเอาแม่ก็ที่115นี่แหละ เอาเด้อหัวไทย
แม่มันบ่ถึงร้อยหรอก
บ่เถอะประมาณ100เลยล่ะ
มันร้อยนึงนี่ละ
100ลูกก็ประมาณ100
สำคัญนั่นละ
งวดไทยที่ว่าสูงนะครับเด้อเอานี่14,000เนาะ14,000เด้อพี่น้องอยากเอาไปเลี้ยงราคาถูกๆเอา
โทรแล้วบ่
ต้นทุนต่ำๆเลขโทรครับ
เลขโทรแล้วบ่เอาแล้วบ่ 062
062
184
184
9013
9013
จบ
ใหญ่ใส หน้าตะริว
โกโก้
เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูกค่ะ หัวคมค่ะ
เท่าไหร่ครับโอ้หัวโลน
เปิดไว้35ค่ะ
35ลูกเมียเนาะ
เทิกค่ะ
ลูกผู้เนาะลูกผู้ เอาลูกผู้ลูกแรกลูกสองแล้วครับนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเนาะ ลูกแรกเป็นตัวผู้นะครับเด้อลูกแรกเอานี่แม่เพิ่นเนาะเอา35เนาะ
เปิดไว้ 35
แม่ลูกคู่นี้35เอาแม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่ครับ
130บวก
130บวกหางยาวดีเนาะ
ค่ะ
หางยาวดีเอา บือเรื่องใดอยู่ ขาทกขาถอนบ่ได้เนาะ
ค่ะขาดีค่ะ
ขาดีเนาะเอาคนที่ออกลักษณะนี่เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ35นะครับเด้อนี่เอา
ของมันจืดค่ะ
มันจืนบ่
ค่ะ
เอาหน้าตาสวยเด้อนี่เนาะ
หูค่ะ
หน้าตาสวยแล้วก็หู้นะครับเด้อ อ้าวนี่ครับบ่มีตำหนิดอกแข้งขาได้รับประกันให้เนาะ
ประกันค่ะ
รับประกันให้แม่ลูกเดียวเนาะ
ค่ะลูกแรก
ลูกแรกนะครับเด้อพูดลูกแรกเอา35เด้อครับเด้อ แม่ลูกแรก35เอา น้อยจังน้อยกันนะครับ แม่เด้อเดี๋ยวเบิ่งลูกคนพันจักหน่อย นี่นะครับเด้อเอาเป็นลูกไส้นะครับเป็นลูกไส้แม่ลูก35,000นะครับเด้อ
จ้ะเปิดไว้35 ค่ะ
ลูกเพิ่นก็ประมาณจัก5 เดือนแล้วบ่
ประมาณ4 เดือนนี่แหละค่ะ
ประมาณ 4 เดือนเด้อนั่นลูกไส้นะครับเด้อเอา แม่ลูกนี่35เนาะ
ค่ะ เปิดไว้ 35
ได้โคมเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เอาเบอร์โทรครับ
095 ค่ะ
095
749
749
4910 ค่ะ
4910เนาะ
ค่ะ
เอาโทรมาเลยได้ห้อยดูนเนาะ
ห้อยดุนคือเก่าละค่ะ
จากอำเภอบัวขาวนี่เด้อเอาโทรมาเลยครับ
บัวขาวนี่แหละค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อใหญ่เดชไปทางใดล่ะพ่อใหญ่เดช พ่อใหญ่กองบอกมาสายตลอด พ่อใหญ่เดชไปทางไหนเนาะพ่อใหญ่เดชนี่ เดี๋ยวครับผมนำหาก่อน แม่นอยู่บ่นี่
แม่นอยู่ครับ
อันนี้เด้
อันนี้ก็แม่นครับ
แม่นทั้งสองเลย
ครับแม่นทั้งสอง
บ่แม่นแม่ลูก
แม่ลูกดิครับ
อ๋อแม่ลูกบ่ดิ
ครับ
อ๋อแม่ลูกบ่ครับบ่
ครับแม่ลูก
เปิดจังใดล่ะบัดนี้
เปิดไว้ผมแม่ลูกผมเปิดไว้68
โอ้แม่ลูก 68ลูกชายนี่เนาะรูปหล่อๆนี่เนาะ68บ่
ครับ ครับ 68,000แม่ลูกมองเนี่ยลูกพ่อแม่ใหญ่กว่าแม่ซ้ำ
แม่ลูก โอ้ลูก แยกบ่บัดนี้แยกบ่
แม่ เรียกอยู่ครับ
เอาเด้อเอาแม่ลูกนี่คือ68เนาะ
ครับ
นี่ลูกคนเด้อลูกชายนะครับเด้อ68อันนี้เป็นแม่เพิ่น วันนี้เอาแต่แม่เลยครับบัดนี้
ตอนนี้ผมอยากได้37ครับ
37เอาแม่นี่37เบิ่งแม่กันเด้อ เอาแต่แม่นี่37อ่างท้องใหญ่ๆดีเนาะยาวๆเลยนี่เนาะสูงเท่าไหร่ละครับบัดนี้
เขาอ่างล่างนี่สูงประมาณอยู่140นี่แหละ
140ท้องอ่างลางใหญ่ดีเด้อ อันนี้ได้ลูกมาจากตัวครับนี่
ได้ลูกนี่แหละครับได้ลูกตัวที่สามในท้องนี่
อันนี้ตัวที่สองเนาะ
ครับตัวที่สองตัวอ้ายนั่นอีก
อันนี้ตัวที่สองเนาะอันนี้ตัวที่สองนะครับเด้อใหญ่ๆนี่ นะครับเอา แม่ลูกสองนะครับ เอานี่ครับ ชึบ แข้งขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ เอาใหญ่ดีนะครับเป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับ37,000ถูกๆบ่มีตำหนิ โอ้ใหญ่เลยครับอ่างทองลึกใหญ่ดี เนื้อหนังเพิ่นยังดีอยู่ครับเอาเบือเรื่องได้ ทั้งใต้ดีหางยาว ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิ37เนาะ แต่แม่เด้อครับนี่เด้อเอา37เด้อนี่เด้อเฉพาะแม่ เฉพาะแม่นี่37บัดนี้เบิ่งลูกก่อนบัดนี้
ครับ
ลูกยังไงลูกรอๆนี่ล่ะเอาเท่าไดบัดนี้ลูกเพิ่นนี่
ลูกมันนี่ผมจะได้33แล้วครับ
33เนาะ33เด้อแดงๆใหญ่ๆสูงเท่าไดนี่
สูง140
140ขึ้นด้วยกันเนาะใหญ่ดีนะครับเด้อเอา 440ขึ้น เอาเว้าตั้มไว้ก็ได้ใหญ่หนาเลยเนี่ยเด้อขาแข้งขาใหญ่เลยนี่ นี่แข้งขาใหญ่คุณนะครับ 33เนาะ33เด้อครับเฉพาะลูกเด้อ33แม่37เอาพี่น้องอยากได้แบบใดแข้งขาทกขาถอนบ่ได้เนาะครับเนาะ ไม่มีตำหนิเลยนี่เอาสีแดงดี ใหญ่
ใช่นะ
145พุ่นละเอา 140สูงกว่าเอา
ครับครับมันสูงกว่าแม่นผุนนี่
33,000เด้อครับเฉพาะลูกนี่เด้อ เอานี่แม่37บัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูกคือ6 68บ่
ครับ
68เนาะ เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
061ครับ
061
179
179
4911
4911
ครับ
พ่อตุ๋ย
ครับ
จากอำเภอนามน
ครับบ่ตัวจากน้ำ
จังหวัดกาฬสินธุ์โทรมาเลยนะครับเด้อเอาน่าสนใจครับ
82นั่นแม่ เอา082นั่นแม่
ใส่เบอร์ได้อีก
เอานั้นนะครับ
82
เอา 082
เอาอีกเบอร์หนึ่งครับ
157
082
ครับ
082
157
157
157
6322
6322ครับ
6322สองเบอร์เด้อครับเอาโคมนี่แหละ แม่ใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนี่แหละเอาแยกก็แยกเอาโคมก็โคม สองเบอร์นี่โทรมาเลยเอา อันนี้ห้อยยังครับนี่
เรื่องครับ
ห้อยเรื่องเนาะ
คำประว่าน
ห้อยเรื่องคำประว่านกับห้อยตุ้ยบ่ครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นต่อกันอยู่บ่นี่
ครับมันต่อกันอยู่
พ่อใหญ่เดชที่เอาบ่เลย
30 กว่าแล้วก็บ่ขายหรอก ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยว44
ยายเบิ่มบ่นี่ หัวแดงนี่บ่ อันนี้ก็แม่นบ่ยายเบิ่ม โอ้ แม่นางเท่าใดก็ยายเบิ่มนี่ แม่นางนี่เท่าใดก็ โอ้30,000 30,000ถ้วนเนาะนี่เนาะเป็นแม่นางได้เพิ่นจักปีแล้วครับเนี่ย ปีกว่าเนอะ ปีกว่าสูงเท่าไหร่ล่ะครับ ประมาณ127 28เนาะแฮะ30สีแดงดีเลยครับเอาโค้งสร้างดีอยู่เด้อแม่นี่บือลึงได้ทั้งใต้แข้งขาบ่มีตำหนิ ขาทกขาถอนบ่ได้เนาะยายเบิ่ม ไม่มีนะครับหางยาวอยู่เด้อครับเด้อชึบนี่สีแดงเลย เบิ่งหน้าจักหน่อยครับ เพิ่นสนเข้าไม่ซื้อติ ได้ว่ากันนิ่งดีเนาะ นี่เด้อครับเด้อหน้าตาถือว่าสวยได้ขอบหูดำๆคอดำๆได้เครื่อง อันนี้เป็นโลนธรรมชาติเด้อครับเด้อบ่ได้แต่งเด้อเขาเพิ่น เอาเป็นโบดอยู่ครับแดงโบดแหละเนาะขอบหูดำๆเอานี่ครับสวยอยู่เด้อครับเด้อเอาพี่น้อยอยากได้ไปเลี้ยงแม่นาง นะครับ30,000ถ้วนต่อรองได้ของยายเบิ่มเด้อ ต่อรองได้ต่อรองได้เอาเบิ่งคักๆก็ได้ครับ30,000นี่ รอดลงได้เนาะอย่าเบิ่มเนาะได้เด้อ ชึบ ไม่มีตำหนิเอา30,000รอดได้เด้อต่อกันอย่าเบิ่มเอาเด้อครับเด้อนี่เด้อชึบ บัดนี้แม่นี่26บ่ครับบ่ เพิ่นได้ลูกจักโตเหรอ เอา25บ่ ได้ลูกตัวหนึ่งบ่หรือสองแล้วลูกเดียวเด้อ ได้ลูกเดียวแยกไปแล้วสูงเท่าไรครับ140เนาะ25เด้อครับนี่เด้อ25เอา ใหญ่ดีครับ140ถือว่าสูงเนาะ บ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่น ไม่มีตำหนิเด้อ อ้าวบ่มีตำหนิอ้าวเบิ่งอีกกันก็ได้ครับเชื่องเชื่องเด้อเป็นตะเลี่ยงครับ สำหรับผู้มีต้นทุนหน่อยนะครับเด้อนี่เอา โค้งใหญ่เนาะมีต้นทุนหน่อยครับ25,000ถูกๆนะครับเอาไปเลี้ยงเอา ถูกๆเด้อเอา25ตำหนิบ่มี ชึบ เอา25ครับแม่นี่แม่ลูกเดียวเด้อ อ้าว เบอร์โทรเนี่ยเบิ่มครับ 088 300 6971 088 300 6971นะครับเด้อเอางัวห้องแน่นี่ครับอ้าว30,000เด้อโอ้ยายเบิ่มนะครับเด้อยายเบิ่มจากบ้านสมป้อย อำเภอเขาวงกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยโถ่มันอันไหนคือลุ่มกันคักเสียเดี๋ยวนี้ ง่วงงามแท้บ่เลย เอา นายห้อยทั้งหมดมาห่มอยู่ตัวเดียวนี่แหละนี่พูดน่ะ นี่เด้อ
เดียว
ของพ่อใหญ่นิ่มบ่เด้อนี่ เอาพ่อใหญ่นิ่มบ่นี่ เอา บัดนี้หันไปทางพุ่นแล้วบัดนี้ หันไปทางพ่อใหญ่ตุ๋ยแล้วบัดนี้ เอา แม่นี่ของผู้ใดครับนี่
ของหมอการบ้าน
โอ้ยายการนะ ทายแล้ว สีเหลือสองสีเหลืออันนี้แหละบ่ได้ทายครับของพ่อใหญ่บันไปใช้แล้วพ่อใหญ่บัน
เจ้
ใส่พ่อใหญ่เดช
อายุตัวละหมื่นตัวละหมื่น
แม่ยังกันนี่
<laughs> ไหวบีได้ยังมาบ่นี่ ยายเดชยังต่ออยู่บ่ได้ ยังของยายเดชผู้เดียวได้ผมยังอยู่ไปทายให้ เดี๋ยวเด้อเพิ่นต่ออยู่ของยายนิ่ม
มันมีกี่นะกี่หลังมันมีกี่หลัง
ของยายนิ่มกำลังจูงไปแล้ว
เหี่ยวไม่จะตัวเหี่ยว
เท่าใดล่ะยายนิ่มพี่
อยาก45,000
45แม่ลูกลูกแรกลูกสอง
ลูกสอง ลูกสองน้องยังสวย
ลูกสองเนี่ยยังสวย ยายนิ่ม
มันอยากกินยามันก้ม
ลูกสองน้องยังสวยบอ
กำลังต่อกันกำลังต่อกัน
ขายไหม
ขาย
เอากองเชียร์ยายบันกองเชียร์
ขายไหม1,000เข้าให้น่ะ
เชียร์เข้าไปยายบัน ยายนิ่ม
ปั่นหมูไปเล่มน้ำนี่แม่อย่าเอาผู้เดียวครับไอ้แม่เงินน่ะ
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
ยายนิ่มเซ็ตนะ
โอ้ยมันขายบ่
คำสุดท้าย
ยายนิ่ม ยายนิ่มเซ็ตหน้าผากแล้ว
3,500ไปคำสุดท้าย3,000
2,000ได้กัน
เอา ยายนิ่มเซ็ตหน้าผากเลย
2,000ได้กันเนาะ
แน่นอนเลย
เอาสิ1,500เจ้าขายวะ
บ่
เนี่ย ก็เบิดแล้ว
เบิ่งการต่อรอง
มันบ่ดูดลูกมันบ่ดูด
งัวพ่อใหญ่นิ่มงัวพ่อใหญ่นิ่ม
ตัวละไหน
เราไปรอด
ใส่ห้อยวัน ราคาแสนบ่นี่ เดี๋ยวนี้เหลือ เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เหลือ45,000ราคาแสนเหลือ45,000ลด 60% เด้อ เดี๋ยวนี้เหลือ 60%
ที่ไปหาขายตามตลาดนี่แหละน้ำบ้านน้ำยังกับป้ายกันน่ะใช้รถไป
เออ
เออจังหวังเราเดี๋ยวอยู่
ไม่ไปเดาใจมันหมดเลย
เอากำลังเบิ่งกันอยู่ครับ นี่เด้อเจ้า นี่คือเจ้าของงัวเด้อนี่เด้อเจ้าของงัว
จะลอยจะลอยมันบ่มาช่วงนี้
ความสูงกัน
เออ
ความสูง
เอาคันสิขาย
โอ้ยบ่แรงนี่
คำว่าขายก็เอาขึ้นไป
กับปูน มา
เจ้าของวัวเจ้าของวัว กำลังเบิ่งกันอยู่
เนี่ยเบิ่งยาก
จะลอยมันบ่
ดีอยู่ตัวเดิมแต่นี่แต่ว่าเบิ่งยาก
ราคาแสนครับแต่เดี๋ยวนี้เหลือ45,000ของพ่อใหญ่นิ่มนี่แหละ
มันเบิ่งว่าเพื่อน
ลูกเมียยังดีพ่อใหญ่นิ่ม
นั่นขันสั่น
ลูกสองลูกสามแล้วนี่
ลูกสองน้องยังสวย
โอ้ลูกสองเนาะ ลูกสองลูกสอง ลูกสอง150บ่สูง
โอ้ยมันก็สิกว่าเลยล่ะ
ได้บ่ ท่วมหัวใหญ่นิ่มเลยนี่
เอาก็ยัง 160 50 60 50 50บวกคุณล่ะ
ท่วมหัวใหญ่นิ่ม150เนาะ ลูกสองเด้อ 50บวก แข้งขาบ่มีตำหนิหยัง เปิดเท่าไหร่ก็บาทนี่
เปิด45 คือนี่ดอก
45 จากราคาแสน
ครับ
เหลือ45ลดลงมาแล้ว50-60% แล้ว
แต่ซื้อแม่มันมากก็ยัง
นี่นะครับเด้อเอาสีแดงเด้อแม่ลูกเด้อลูกก็สวย แม่ก็เชื่องเป็นตะเลี่ยงครับหูสันๆบามันแดงนี่แหละเอา แข้งขาบ่มีตำหนินี่แข้งขาดีเล็บก็ดีเด้อ นี่ออกโค้งนี่บ่เป็นปัญหาครับไปใส่หญ้าเอาสูง150ถือว่าสูงนะครับ150นี่สูง สูงใหญ่150เง่าคุณนะครับลูกเด้อ ลูกสาวนะครับนี่เอาใหญ่ๆเงี้ยฮะ เอาลูกตัวผู้บ่ได้นี่ ไว้ใหญ่นิ่ม ผมว่ามันลูกตัวเมียได้เดี๋ยวนี้ ลูกผู้บ่เนี่ยนี่บ่ ลูกผู้บ่ โอ้ลูกตัวผู้นะครับเด้อบ่ได้นี่เอา ลูกผู้ลูกผู้45 45นั่นลูกไส้เด้อ ชบ หางดีเนาะ
หางดี
45,000
เครื่องครบ
เครื่องครบ 45,000ต่อรองได้อีก มาเนี่ยนิ่มเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
ครับ
0644
0644
905
905
892 892
892
จับเบอร์โทรผู้ใดเด้อ
<laughs> โทรมาเลย
โทรมาเลย
มีคนรับ
นี่
คุยได้ คุยได้เด้อเอา45ครับแม่ลูก ลูกที่สองเพศผู้เอา พ่อใหญ่นิ่ม ใส่ละหันแต่หลังมานี่พ่อใหญ่นิ่ม
พ่อใหญ่นิ่ม
อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์
ใหญ่นิ่มงองาม ยัง
เอาขอบคุณหลายๆใหญ่นิ่ม
ครับผม
โอ้ยรักมาหลายแต่พ่อใหญ่เดชไปใช่แล้วพ่อใหญ่เดช พ่อใหญ่เดชตองงัวแล้วไปทางไหนน้องเมื่อกี้ ยายเดช ต่อกันอยู่บ่ มาเหลือห้องยายเดชสุดท้ายเดี๋ยวผม ไล่สดให้มา บ่ได้บ่ซุ้มอื่นน่ะ บ่ยายเดชซุ้มอื่นบ่ได้กันบ่ ของยายเบิ่ม
แม่ลูกนั่นก็ลูกก็ตอบเลย
เอาของยายเดชนี่แม่ลูกบ่ครับนี่บ่ แม่ลูกเนาะลูกตัวเมียบ่ครับบ่ ลูกตัวเมียแดงๆโอ้แม่ขายแล้วบ่ เอาเหลือแต่สาวน้อยนี่เนาะ
ยังสาวน้อยนี่ล่ะ
สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ครับสาวนั่งน้อยนี่
37
37สูงเท่าไหร่ครับ
สูงจะบ่120กว่าอยู่
120บวกเนาะ หางยาวเนาะบือลึงดี แข้งขาดีบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิ
เพิ่นอายุประมาณจักปีให้เดชนี่
ก็สิว่า ปีนึงอยู่
ประมาณปีเนาะประมาณส้นปีนี่แหละเด้อ เอาประมาณหรือปีนิดๆท่านถึงแล้วบ่อาจจะพ้นถึงแล้วเบิ่งแล้ว นะครับเอาถือว่าดีเนาะ เอาบ่มีตำหนิเลยนะครับเอาหางยาวอยู่เด้อเอา 37บ่เนี่ยนี่
ครับครับครับเปิดไป37
เดชบ่ 37เนาะอันนั้นแม่เพิ่นเด้อแต่ว่าเนี่ยเดชปล่อยไปแล้ว
ขายแล้วครับแม่ขายแล้วเพิ่นเอาแล้ว
เหลือแต่ลูกนี่ละเอาสวยๆเชื่องๆเด้อ ขาดีครับเอาขาใหญ่เล็บดีเด้อเบิ่งก็ได้
เล็บดีครับเล็บดี
เล็บดีเนาะยายเดชเนาะ
ครับครับครับ
รูปได้ค้ำไปใบได้นี่คือเชื่องเชื่องเชื่องหู้หู้
หู้ดีหู้ดี เชื่องดีเชื่องดี
หู้ดีเด้อเนื้อหนังก็ดีเด้อเอา 37เนาะ
หนังดี 37ครับต่อได้
รับประกันตำหนิเลย เอาเบอร์โทรยายเดชครับ
087
087
857
857
2138ครับ
2138เนาะครับเนาะเอาเบอร์นี้เด้อครับพี่น้องได้ไปเลี้ยง37นี่ต่อรองได้รอดได้เนาะ
ครับครับ รอดได้ครับต่อได้คุยได้
เอานี่ ใจพ่อจะเด็ด จากอำเภอภูพาน สกลนคร เอาขอบคุณหลายๆครับบัดนี้ หมดเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งกันนะของยายดุนของพ่อใหญ่กองมาทางพุ่น นี่เอาเบิ่ง กันอยู่บ่ครับนี่
งามจ้ะคน
แถม
ชมซื่อๆจ้ะ
เบิ่งมันง่วนหน่อยผมแถมควายให้เด้อ
ค่ะ
อันนี้เป็นแม่ลูกบ่หรือจังใด
ค่ะเป็นเอื้อยกับน้องค่ะ
เอื้อยกับน้องอันนี้เป็น เป็นแม่นางสาวเนาะนี่เนาะแม่นางสาว
เต็มสาวพอดีจ้ะ
เปิดเท่าใดล่ะครับบัดนี้2 ปีอายุเพิ่น
35,000จ้ะ
35,000อายุเพิ่น2 ปีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสูงประมาณเท่าใดครับนี่
ก็สิ125บวกคือดอกค่ะ
ประมาณ 125เนาะเอาสูงอยู่เด้อนี่เอาพอต่ำกว่า120ล่ะเนาะ
จ้ะร้อยจ้ะ จ้ะ
125บวกอายุ2 ปีได้ครับเด้อเอาเป็นแม่นางเป็นแม่สาวนี่ล่ะดีครับเอาแข้งขาดีเด้อเอานี่ครับเบิ่งก่อน ตำล่าเพิ่นอ่องข้อก็ได้เนาะ
จ้ะ
แก้มจ้ำ
หูจ้ะ
ตา นี่เอาได้อยู่ เอาหูเด้อเขาสวย จึ๊บเอาอ่องข้อก็ได้เด้อครับเด้อเล็บดี
ค่ะ
เอาเป็นแม่นางแม่นาง2 ปี 2 ปี2 ปี เอาสมบูรณ์ดี35เนาะนี่เนาะ
ค่ะเปิดไว้ 35 ค่ะ
เปิดไว้ 35นะครับเด้อเอา35,000นะครับเรื่อยๆครับ
ค่ะ
เอาบานนี้ได้บานนี้
ตัวนั้น
อันนี้กับแม่นางคือแม่นาง
เปิดไว้ 23ค่ะแม่นางคือกันค่ะ
แม่นางคือกันเนาะ แม่นาง23จักปีครับนี่
ประมาณปี2 เดือนนี่แหละค่ะ
ปี2 เดือนเนาะ มีแต่เขาสวยๆตัวนี้ เขาสวยๆนะครับเอา หน้าแต้มแจ้มจ้ำอยู่ข้องข้อได้เด้อเอาสูงเท่าไรแม่นางน้อยนี่
ประมาณ110จ้ะ
110บ่ครับประมาณ110เด้อนี่เด้อ อายุเพิ่นยังน้อยอยู่เด้อครับเด้อประมาณปี เท่าไรก็
ปีกว่านี่แหละค่ะปี4 เดือนนี่
ปีกว่าๆปี4 เดือนเด้อเล็บดีเนาะ
ค่ะ
ขาดีเด้อ เอา นี่ครับ
เปิดไว้ 23
อ้างดีอ้างดีอยู่23เนาะแม่นางน้อย23อันนี้
ค่ะ ซื้อเป็นคู่นี่55ค่ะ
35 อันนี้23
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเอาเป็นคู่
55ค่ะ
55เด้อเอาเป็นคู่ 55เด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาถ้าเอาเป็นคู่ 55 เอาเป็นแม่นางทั้งสองแหละครับเด้อเอื้อยกับน้องเด้อ
ต่อรองกันได้ ค่ะ
เอาเบอร์โทรครับ
095
095
749
749
4910
4910เนาะ
ค่ะ
เอาโทรมาวันนี้ห้อยดูนเด้อ
ค่ะ
เอาจาก
จากนาขาม
นาขาม
กาฬสินธุ์ค่ะกุชินารายณ์
กุชินาราย
บัวขาวนี่แหละค่ะ
บัวขาว
บ่ไกลไปส่งค่ะ
บ่ไกลไปส่งให้เนาะ
ค่ะ
100 โล
ค่ะ
เอา100 โลไปส่งให้เด้อ เอาจากนั้นจังว่ากันเนาะ
ค่ะ
เอา ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ เอาพาพี่น้องเบิ่งกับมดเท่านี้นะครับเด้องัวในตลาด อันนี้ของพ่อใหญ่กองนะครับนี่ซุ่มนี่บ่ได้ทายครับเรามีเบอร์โทรศัพท์เลยพ่อใหญ่กอง งัวถือดีครับของพ่อใหญ่กอง <laughs> กินยาอยู่นี่แหละ แต่ว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์นะครับก็เลยบ่ได้ทายเพิ่นจักเถื่อพ่อใหญ่กองจากอำเภอเขาวง นะครับเพิ่นสิมาสายๆดอกตลาดใกล้สิวายแล้วเพิ่นเอามาลงนะครับพ่อใหญ่กอง เอานะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ นะถ้าพี่น้องบ่ได้รายละเอียดคักปานใดนะครับก็ขอให้พี่น้อง โทรสอบถามเบิ่งนะครับเด้อเอาตามเบอร์ที่ผมบอก นะครับท้ายๆคลิปนะครับโทรถามเบิ่งรายละเอียดได้ครับ นะครับบางทีก็ อาจสิบ่ได้ละเอียดปานใดก็ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับนครตะลอนวัว สวัสดีครับ